สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เขาจะพามาแต่งตัวเด็กสเก็ต หรือเรียกง่ายๆว่าเด็กแนวอะแบบเนี้ยคล้ายๆทรงนี้เลยอะมาเริ่มกันเลย อย่างแรกเนี่ยเขาจะเอาเป็นท่ายืนกับท่าวิ่งก่อนนะ เฮ้ย ท่ายืนก็จะเป็น ไอ ดี นะคะ ถ้าใครอยากได้ท่ายืนเนี่ยก็หลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละ อืม แต่ว่าใครที่ไม่รู้ก็ฟัง ไอ ดี ท่ายืนนะคะ สี่สองหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์สองเจ็ด นี่ค่ะดูได้เลย นี่ค่ะก็จะเป็นท่ายืนแบบนี้ เป็นท่ายืนแบบนี้เลย นี่อย่างที่เห็น สวย ต่อไปนะคะ ท่าวิ่งมันก็จะอยู่อยู่ใน Roblox อยู่แล้วไม่ต้องพิมพ์ ไอ ดี นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปคนกำลังขี่รถอยู่ ขี่รถเด็ก ใครเนี่ย ทุกคนคะ เราเจอโรคจิตค่ะ ไม่มา ต่อ เอ้ย <laughs> อย่างแรกนะคะ จะเป็นทรงผมกันเลย ให้กดคำว่าไทยสามครั้งนะคะ ข้างล่างแป้นพิมพ์ หนึ่ง สอง สาม แล้วค้นหา เอ้ย ค้นหานะคะ หรือว่าเลื่อนหานั่นเอง เมื่อกี้เขาจะโรคจิตทุกคน ไม่มีว่ะ เอาทรงอื่น เอาทรงนี้ ต่อไปจะเป็นหน้าม้านะคะ หน้าม้านะคะ ให้พิมพ์ เอ้ย ให้กดตรงหมวกสีน้ำเงินนะคะ และพิมพ์ว่าหน้าม้าสีดำนี่ ก็จะเจอแล้ว ต่อไปนะคะ ให้กดตรงแว่น และพิมพ์ว่าไลน่าสีเหลืองอ่อน ไลน่า สีเหลืองอ่อน นี่ค่ะ ไลน่าสีเหลืองอ่อน อันนี้ถ้าหลายๆคนรู้แล้วว่าแต่งยังไงไม่ต้องไม่ต้องดราม่าเขานะ ต่อไปกดตรงแว่นเหมือนเดิมแล้วพิมพ์ว่าสิวนะ พิมพ์ว่าสิวค่ะ ต่อไปนะคะ ให้พิมพ์ว่าลิปสติกค่ะ ลิปสติกนะ นี่ค่ะ ลิปสติก นี่ค่ะ อันนี้ และต่อไปนะคะ ให้พิมพ์ว่าแว่นตาสีขาวค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่เราแต่งเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้นะว่าจะชอบกันหรือเปล่า นี่ค่ะ แว่นตาแบบนี้ อันนี้ถ้าใครหน้าเรียวๆเนี่ย คือไม่ได้นะ ถ้าใครอยากหน้ากลมๆแบบเราเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ่ม ถ้า ผู้ติดตามถึงห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยดีกว่า เอาสักสามร้อยละกัน ถ้าผู้ติดตามถึงสามร้อยจะพามาสอน ทำหน้ากลม เออ เฮ้ย รีบแต่งดีกว่า อันนี้ตอนนี้กำลังห่างๆจากพัดลม ต่อไปนะคะจะเป็นโซนหมวก ก็กดคำว่าไทยสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ นะคะ เอ่อ กดตรงนี้ซุปนี่ก็จะมีแก้มแล้วก็จะมีดอกต้นกล้าอยู่บนหัว ใช่ที่ต้นกล้าหรือเปล่าไม่รู้นะ เดาๆไปก่อน นี่แล้วก็ใส่หมวกสีขาว และต่อไปนะคะ ก็ให้กดมาอันดั้งเดิม แล้วก็ใส่ปีกปีศาจค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่หมีด้วย กดตรงสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็จะเจอหมีค่ะ เลื่อนไปอีกค่ะ แล้วก็จะเจอกับนางฟ้าที่มีแสง สีม่วงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าก็จะเป็นกาฟิลนะคะ ให้พิมพ์ว่ากาฟิลค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าเอ่อถ้าเอาไปเป็นคลิปสั้นน่ะ เวลาเขาใส่เพลงอ่ะ มันก็จะไม่ได้ เพลงก็แค่ห้าสิบแปดวิหกสิบวิอะไรพวกนี้เอง แต่อันนี้ตอนนี้หก หกนาทีแล้ว หกนาทีครึ่งครึ่ง หกนาทีกว่า ย้ายที่ก่อน ต่อไปสุดท้ายเลย ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เราเอิ่มให้กดคำว่าไทยสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ก็จะเจอนี่นะ อันนี้คือเขามาซื้อแบบนี้ทุกวัน แต่บางวันก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นะ ก็เล่นอันอื่น หรือไม่วันก็นอน นอน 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 ชุดนี้ปะจะโป๊ไหม ไม่เอา ไม่สวยว่ะ ปกติที่มามันจะสวยกว่านี้ อืม
ไปแบมไปแบม
อืม นี่ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่มส่วนกางเกงนะคะ ให้กดคำว่าไทยสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอืมก็จบกันแล้วนะคะคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ